วันนี้แกงเห็ดเผาะกันนะครับ ก็มีใบชะพลู มีชะอมนะครับ แล้วก็มีกะทิกล่อง แล้วก็พริกแกงนะครับ แล้วก็ใส่หน่อไม้ด้วยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มากะทิกล่องใส่หม้อแล้วก็ใส่พริกแกงนะครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปสักพักหนึ่งตั้งไฟให้พริกแกงมันละลายนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่เห็ดเผาะหนังครับ เห็ดเผาะหนังสั่งมาจากอุบลราชธานีนะครับ นึ่งมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการล้างมาเรียบร้อย แล้วก็ใส่หม้อไปเรียบร้อยนะ รอให้เดือดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่หน่อไม้สดไปนะครับ หน่อไม้สด น้ำไม่ต้องเยอะนะครับ มันจะได้ข้นเหนียวเหนียวดีนะครับ รสชาติมันก็จะได้อร่อยมากนะครับ เราก็ใส่ไปสักพักแล้วตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับ พอเดือดแล้วก็ใส่ผักนะครับ มีชะอม มีใบชะพลู หลังจากนั้นเราก็ทำการคนไปเรื่อยๆเด้อนะครับ คนไปสักพักหนึ่ง เพื่อให้มันรสกลมกล่อม ตอนนี้มีกลิ่นหอมใบชะอมนะครับขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ไปปรุงรสตามใจชอบนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน